สวัสดีครับ ผมนาย Weerayut Aoyngam พนักงานช่างระดับ 6 กฟส.นาหมื่น จะมาแสดงขั้นตอนวิธีการทำงานตรวจนับสายสื่อสารของกฟส.นาหมื่นครับผม
หลังจากที่เราเข้าหน้าเว็บเพจของแทมแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่ล็อกอินด้วยรหัสพนักงานการไฟฟ้านะครับ จากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยครับผม อย่างแรกก็คือเราจะต้องออกรายงาน RD03 ก่อนนะครับผม วิธีการอันนี้คือผมทำเมื่อตอน 9 โมงวันนี้เนี่ยก็คือวิธีการออกรายงานก็คือกดคลิกเข้าไปครับ แล้วเลือกของนาหมื่นของพื้นที่ของเรานะครับผม จากนั้นก็กดออกรายงาน ถ้าออกรายงานเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ไฟล์ที่มันถูกสร้างไว้แล้ว <coughs> จากนั้นเราก็เปิดโหลดไฟล์นี้เข้ามาครับ ซึ่งผมโหลดไว้แล้วนะครับผม โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะก็คือไฟล์นี้นี่เอง อันนี้คือเป็นไฟล์ที่ผมกรองไว้ เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน โอเค อันนี้คือไฟล์ที่ได้มาทั้งหมดของนาหมื่นนะครับ แต่ที่ต้องไฮไลท์แท็กเสาไฟฟ้าที่ผ่านนี่คือเอาไว้เสาที่เราจะเข้าไปดูนะครับ จากนั้นเราก็มาเข้าหน้าระบบแทมนะครับ เข้าหน้าแรก MR03 การนำเข้าข้อมูลการพาดสายสื่อสารและการติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้น เราก็มาดูเสาต้นที่เราจะขึ้นไปตรวจนับนะครับ ซึ่งตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือตรงสามแยกบ้านน้ำกึ๋นเราก็แผนที่ไปเรื่อยๆนะครับมันก็คือต้นนี้ สีแดงๆนี้ เราก็คลิกเข้าไปดูครับ ซึ่งสายสื่อสารที่พาดอยู่ในต้นนี้มี 1 2 3 4 5 บริษัทนะครับผม แล้วรหัสแท็กตรงนี้สำคัญมากครับ เดี๋ยวจะเอาไปค้นในไฟล์ Excel ดังนั้น 5 บริษัทแต่มี 7 เส้นนะครับ ก็คือมีของ TOT นะครับ แล้วก็ของ True มี 2 เส้นเนี่ย NT AWN แล้วก็ Uninet ของกองการศึกษานะครับ Uninet เนี่ย จากนั้นเราเอาแท็กเสาไฟฟ้าเนี่ยคัดลอกออกไป แล้วเราไปเปิดใน Excel แล้วเราก็มาค้นหามันมีกี่เส้น ที่พาดผ่าน นะครับ นี่ จากข้อมูลเบื้องต้นมันก็คือมี1 2 3 4 5 6 7 7ค่าย แล้วเราก็แคป หน้าจอแคปตรงนี้มาไว้ในไฟล์ Word อีกทีหนึ่งเพื่อให้เราตรวจสอบแล้วอย่าลืมเอาแท็กตรงเนี้ย เอาไปด้วยครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าเราขึ้นในเสาต้นไหนของระบบแทม จากนั้นเราก็ปริ้น แผ่นนี้ออกไปขึ้นไปตรวจนับ หรือจะใช้ฟอร์ม แบบฟอร์มตรวจนับ สายสื่อสารของเขตก็ได้ครับแต่นั้นอันนั้นคือเราต้องเขียนหมดทุกเส้นแต่อันนี้คือข้อมูลมันมีอยู่แล้วก็คืออย่าง เส้นผ่าศูนย์กลาง12 มิล24 คอเป็นสายประเภทไหนมันบอกหมด ดังนั้นเราเอาข้อมูลนี้ไปปุ๊บไปหาสายที่มันแปลกปลอม
ครับจากที่ข้อมูลที่เราได้ปริ้น RD03 รายงานสายสื่อสารของในเสาต้นนี้นะครับ ซึ่งในข้อมูลของเสาต้นนี้ในแทมมีสายสื่อสารจำนวน7เส้น แต่เรามามองด้วยสายตาเปล่า ดูนับคือมีจำนวน8เส้นซึ่งมันเกินมา1เส้น ซึ่งเราฟันธงเห็นแล้วว่ามันมีอยู่ค่ายหนึ่งก็คือของ 3BB ครับ อยู่ ตรงโหนดมันพอดี ซึ่งมันเป็น สายที่เกินมาดังนั้นเราจะขึ้นไปทำการวัดนะครับ สายที่เกินมาในระบบครับเป็นของ ตัวนี้นะครับ 3BB สายมันจะเขียนว่า ตัว T 3ตัวนะครับ TP Fiber Home 12 คอ ส่วนสายของ อันนี้คือสายที่มันมีในระบบอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นของ AS นะครับดูง่ายมากสีม่วงเขียว แล้วสีแดงนี่เป็นของ อันนี้เป็นของ NT ครับ ซึ่งก็มีในระบบแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว ของอันนี้เส้นล่างของทูมุก นี่คือสายของเนี่ย ที่เป็น T อันนี้เป็นของ TOT ของ True ครับ เดี๋ยวเราจะวัดสาย ของ ที่เป็น T นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ข้างล่าง8เส้น เดี๋ยวจะวัดนะครับ สาย 10 มิล เดี๋ยวค่อยไปลงข้อมูลข้างล่างนะครับ จากข้อมูลที่ได้นะครับ เมื่อสายที่เกินมาเป็นของ 3BB เราก็จดเพิ่มเข้าไปครับ จำนวนใยแก้วนำแสง figure eight นะครับ แล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 10 มิล จำนวนคอก็คือ 12 คอ จากนั้นเรานำข้อมูลนี้ ไป รายงานในระบบ Google Form นะครับ แต่ตอนนี้คือมันเป็นจุดต้นทางที่เรา ขึ้น เราต้องขึ้นอีกจุดหนึ่ง เพื่อเราจะได้รู้ระยะทางว่า จุดเริ่มต้นมันคือสามแยก บ้านน้ำกึ๋นนะครับ เราจะไปเอา ปลายทางตรงไหน จะเอากลับไปหรือเอาเดินหน้ากลับไปก็ได้ครับ เราค่อยไปเปิด เราค่อยไปขึ้นวัดอีกจุดหนึ่ง เมื่อเราขึ้นวัดอีกจุดหนึ่งเสร็จแล้ว เราค่อยมานับจำนวนต้นที่เขาพาดไป แล้วค่อยลงใน Google นะครับ ครับผมจบการทำรายงานครับ
จากการที่เราได้ ขึ้นตรวจนับทั้ง2จุดแล้วนะครับผม จากนั้นเรามาเข้าในลิงก์ของ Google Sheet นะครับที่สำหรับลงข้อมูลเราก็ มาเลื่อนดูเอาในของพื้นที่เรา ก็คือของนาหมื่นก็คือวยสเวียงสา อันนี้เป็นรายงานผลการตรวจนับ จุดที่ผมขึ้น อันนี้เป็นแผนของพฤษภา68 8เราขึ้นเดือนกันยาใช่ไหมครับ นี่ครับวยส เส้นทางเราก็เพิ่ม18 19อันนี้ยังไม่ได้ลง อันนี้ก็คือ20อันนี้เราก็ลงข้อมูลตามที่เราไปตรวจสอบมานะครับผม มันเป็นถนน ทางหลวงชนบททางหลวงชนบทก็เป็นถนนสายรองนะครับ ก็เส้นทางก็คือ บ้านนาตอง นาตอง ถึงบ้านน้ำกึ๋นครับ อันนี้แท็กสายที่เราไม่รู้นะครับ อันนี้คือไม่รู้เราก็ลงไป อันนี้ข้อมูลระยะทางกี่กิโล ก็คือสมมุติตรงนั้นมัน1กิโลเราก็ใส่1เข้าไปแล้วก็เป็นของ ทูไม่ใช่ทู ก็เป็นที่เราเจอก็คือ 3BB เราก็ใส่ 3BB ก็คือไม่มีการขออนุญาตเราก็ใส่ อันนี้ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นครับผม